จะดำรงพระพุทธศาสนา แต่จะดำรงพระพุทธศาสนาได้อย่างไร ลองคิดค่ะ เพราะว่าคำทุกคำเนี่ยไม่ใช่พูดเปล่าๆไร้ประโยชน์ พูดแล้วต้องไตร่ตรองให้เข้าใจถูกต้องว่าจริงหรือไม่จริง เพื่อจะไม่ไปหลงเชื่อสิ่งที่ไม่จริง ทำให้เข้าใจผิด เพราะฉะนั้นทุกคำต้องไตร่ตรองนะคะ จะดำรงพระพุทธศาสนา ต้องรู้ว่าศาสนาคือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นจะดำรง พระพุทธศาสนาคืออย่างไร เมื่อกี้นี้พูดใช่ไหมคะ ค่ะ
เอ่อ อย่างเอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ เกี่ยวกับการดูแลวัดการ การดูแลวัด ส่งเอ่อเกี่ยวกับเรื่องวัดเกี่ยวกับเรื่องพระส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องการสร้างสิ่งต่างๆหรือว่าถวายอาหาร แล้วก็นำคำคำสอนมาปฏิบัติตามพระพุทธศาสนา
ถ้าเราไม่รู้คำสอนจะรู้ไหม ว่าคำสอนคืออะไร สิ่งที่ใครก็ตามจะเป็นภิกษุหรืออุบาสกอุบาสิกาใครก็ได้ที่พูดคำนั้นน่ะพูดด้วยความเข้าใจหรือไม่เข้าใจ
ต้องศึกษาก่อน
ต้องศึกษาก่อน เพราะฉะนั้นต้องไม่ลืมนะคะ พระพุทธศาสนาจะดำรงอยู่ได้ก็เมื่อมีผู้ที่ศึกษาและเข้าใจคำสอน ไม่ใช่เข้าใจผิด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะเริ่มยังไงดีคะที่จะช่วยกันดำรงพระพุทธศาสนา พูดแล้ว ถูกต้องไหมคะ จะดำรงพระพุทธศาสนา และก็จะช่วยกันดำรงพระพุทธศาสนาได้อย่างไร พระพุทธศาสนาอยู่ที่ไหน หาก่อน หาไม่เจอดำรงไม่ได้แน่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาอยู่ที่ไหน
อยู่รอบๆตัวเราไหมคะทุกอย่างคือธรรมะ
ก็พอได้ก็พอได้เริ่มจะค่อยๆเข้าใกล้ทีละนิดทีละหน่อย รอบๆตัวมีอะไร
คือรอบๆตัวเนี่ยเราสามารถปฏิบัติธรรมะได้หมด
เพราะฉะนั้นรอบๆตัวเป็นธรรมะหรือเปล่า
เป็นธรรมะ
ธรรมะอะไร เห็นไหมคะพูดเผินๆอย่างหนึ่ง พูดด้วยความเข้าใจนิดๆหน่อยคิดเองอย่างหนึ่ง พูดด้วยความเข้าใจถูกต้องเปลี่ยนไม่ได้อีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกคำ เป็นคำจริงถึงที่สุดไม่ใช่เล็กๆน้อยๆนะคะโดยประการทั้งปวง จะช่วยกันดำรงคำสอนคำของพระพุทธเจ้าที่ลึกซึ้ง มีวิธีไหนคะ จะทำยังไงกัน เห็นไหมคะ ไม่ใช่ไปตอบให้คนอื่นไปนั่งจำว่าทำอย่างนี้อย่างนั้น แต่ต้องคิดไตร่ตรอง ทุกคนจะมีความเห็นถูกเมื่อเป็นผู้ที่ไตร่ตรองคำที่ได้ฟัง ซึ่งเป็นคำของพระพุทธเจ้า แค่นี้พอไหมคะ มาวันนี้ มาวันนี้ประโยชน์ที่ได้รับคืออะไรคะ เห็นไหมคะ ต้องตรงอย่างยิ่ง